สวัสดีค่ะ อยู่กับพวกเราช่อง Goat and Bunny วันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่อง Blade of the Immortal ฤทธิ์ดาบไร้ปราณี เริ่มเรื่องมีซามูไรคนหนึ่งกำลังต่อสู้เพื่อช่วยน้องสาวที่สติไม่ดี เธอชื่อมาจิ ส่วนเขาชื่อมันจิ เป็นมือปราบที่ฆ่านายตัวเอง นายของเขาเป็นทหารเอกของโชกุน และยังฆ่ามือปราบอีกหกคน หนึ่งในนั้นก็คือสามีของมาจิค่ะ และนี่ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เธอเสียสติ เขาถูกตั้งค่าหัวไว้สูงมากๆ จนมีพวกแก๊งซามูไรมาตามล่าเขา และได้จับน้องสาวเป็นตัวประกัน มันจิบอกให้ปล่อยน้องสาวเขาไป แต่พวกมันดันฆ่าเธอ นั่นทำให้เขาแค้นมากๆ และเข้าไปต่อสู้กับพวกแก๊งซามูไรโดยไม่กลัวตาย เขาสู้อย่างดุเดือด หนึ่งต่อสองร้อยก็ว่าได้ค่ะ พวกมันฟันมือ ฟันหน้าของเขาจนสาหัส ในที่สุดก็เหลือหัวหน้าคนสุดท้าย เขาก็จัดการซะ เขาพยายามเดินไปหาน้องสาวเพื่อจะตายข้างๆเธอ และในตอนนั้นมียายแก่คนหนึ่งเดินมาหาเขา เขาบอกให้ยายช่วยฆ่าเขาให้ตายที แต่ยายแก่กลับเอามีดแทงที่หน้าอกของเขา และใส่หนอนเซียนเลือดที่เกิดจากตัวลามะศักดิ์สิทธิ์ลงไปในตัวเขา จากนั้นหนอนก็ต่อมือที่ขาดและสมานบาดแผลของเขา ห้าสิบ ปีต่อมาที่สำนักอาซาโนะมีเด็กผู้หญิงกำลังฝึกดาบ เธอชื่อริน เป็นลูกสาวของสำนักนี้ เธออยากเป็นซามูไร แต่แม่อยากให้เธอฝึกทำอาหารและเป็นผู้หญิงมากกว่านี้ ระหว่างที่กำลังนั่งกินข้าว มีแก๊งซามูไรบุกเข้ามา พวกมันคือสำนักอิโตริว และคนนี้คือหัวหน้าแก๊งชื่ออาโนสึ เขาบอกให้พ่อของรินเข้าร่วมแก๊งซะ ไม่งั้นจะโดนฆ่าตาย พอพวกเขาตามฆ่าสำนักอื่นๆที่ไม่ยอมเข้าร่วมหมดแล้ว เขาต้องการรวบรวมซามูไรให้เป็นหนึ่งเดียว แต่พ่อของรินไม่ยอม อาโนสึจึงฆ่าเขาตายภายในดาบเดียว และให้ลูกน้องข่มขืนแม่ของริน จากนั้นก็มีลูกน้องคนหนึ่งขโมยดาบของพ่อเธอไปด้วย แต่พวกมันไม่ได้ทำอะไรริน หลังจากที่แก๊งอิโตริวไปแล้ว รินได้เข้ามาดูแม่ของเธอ แต่แม่ของเธอหายตัวไป เหลือแต่ศพพ่อที่นอนอยู่ ฉากตัดมาที่รินกำลังไหว้หลุมศพของพ่อและฝึกดาบคนเดียว ระหว่างนั้นยายแก่ก็ปรากฏตัวข้างๆเธอ และแนะนำให้เธอไปหาชายที่ไม่มีวันตาย เพื่อช่วยเธอแก้แค้น รินออกตามหาเขาจนมาถึงบ้านมันจิ พอเขาเห็นรินก็ตกใจ เพราะเธอหน้าเหมือนกับน้องสาวของเขา รินขอให้เขาช่วยเธอแก้แค้นให้พ่อ และตามหาแม่ของเธอ เธอบอกว่ายายแก่แนะนำให้เธอมา แต่มันจิไม่ยอมทำ และพาเธอมาส่งในเมือง ตกดึก รินได้เจอกับหนึ่งในคนที่ฆ่าแม่ของเธอ เขาชื่อซาบาโตะ เขาส่งจดหมายรักให้เธอเป็นเวลาสองปีแล้ว ซาบาโตะเก็บหัวแม่ของรินไว้บนบ่าของเขา เขาจะฆ่ารินและเอาเธอมาอยู่ข้างกายเขาตลอดไป ในระหว่างนั้นมันจิก็เข้ามาต่อสู้ แต่เขาโดนแทงและล้มลง ซาบาโตะกำลังจะเข้ามาฆ่าริน แต่ก็โดนมันจิแทงเข้าจากข้างหลัง ซาบาโตะหันมาเห็นแผลของมันจิกำลังสมาน เขาบอกว่าแกเป็นอสูรหรือไง มันจิจึงฟันเข้าที่หัวของเขาตายคาที่ รินร้องไห้เสียใจที่แม่เธอตายแล้ว มันจิจึงให้เธอซบที่หลังของเขา ตัดมาที่สำนักอิโตริว ท่านโชกุนส่งคนมาคุยกับอาโนสึเพื่อขอให้เขาไปเป็นอาจารย์ในสำนักใหม่ที่ท่านโชกุนจะฝึกนักรบ อาโนสึตอบตกลง แต่ต้องให้เขาเป็นเจ้าสำนักและใช้ชื่อสำนักว่าอิโตริว คนของโชกุนจึงขอกลับไปปรึกษากับผู้อาวุโสก่อน หลังจากนั้นลูกน้องของอาโนสึก็มาบอกว่าซาบาโตะตายแล้ว รินเอาดาบของมันจิมาให้ช่างรับดาบที่ร้าน ระหว่างนั้นเธอได้หันไปเห็นดาบของพ่อ และเห็นลูกน้องของอิโตริวมาเอาดาบไป เธอจึงวิ่งกลับไปบอกมันจิที่บ้าน ตกดึก มันจิก็ออกมาเจอกับลูกน้องของอิโตริวที่เอาดาบของพ่อรินไป ที่ชื่อไทโตะ พวกเขาต่อสู้กัน มันจิโดนแทงที่ขา และโดนล่อให้ไปตกหลุมทรายดูด แล้วไทโตะก็เข้ามาแทงมันจิที่ขยับไปไหนไม่ได้ แต่มันจิก็คว้าดาบแล้วแทงสวนกลับไป จากนั้นเขาก็ดึงดาบที่ปักอกออก ไทโตะตกใจที่เห็นหนอนกำลังสมานบาดแผลของมันจิ มันจิไม่ได้ฆ่าไทโตะ เขาเอาดาบของพ่อรินคืนมา และเดินจากไป ในตอนเช้ามันจิเอาดาบมาให้ริน เธอดีใจมาก เธอเรียกเขาว่าพี่ มันจิก็บอกว่าน้องสาวเขาไม่ได้เรียกเขาแบบนั้น เธอเรียกเขาว่าท่านพี่ต่างหาก รินจึงตะโกนเรียกเขาว่าท่านพี่มันจิ ฉากตัดมาที่สำนักอิโตริว ไทโตะที่รอดมาได้ เขาบอกกับอาโนสึว่าคนที่รินจ้างมาเป็นอมตะ ฆ่าไม่ตาย มีหนอนมาสมานบาดแผลของเขา เขาไม่ใช่คนแต่เป็นปีศาจ ตัดมาที่มันจิและริน พวกเขาแวะดื่มชาที่ร้านแห่งหนึ่ง มันจิได้เจอกับชายแก่คนหนึ่งที่มาชวนให้เขาร่วมมือต่อสู้กับอาโนสึ แต่ลางสังหรณ์บอกมันจิว่าไม่ให้เอาด้วย พวกเขาทั้งสองจึงสู้กัน มันจิแทงเข้าที่หลังของเขา แต่เขาไม่ตายและลุกขึ้นมาดึงดาบออก แล้วพูดขึ้นว่าเขาอยู่มาสองร้อยปีแล้ว เขามีเมียห้าคน และมีสหายอีกมากมาย แต่ทุกคนตายหมด เหลือแต่เขาที่ยังอยู่ การตายช่างไร้ปาณี แต่การไม่มีวันตายโหดร้ายยิ่งกว่านั้น และเขาก็เดินจากไป ระหว่างที่รินและมันจิกำลังเดินกลับบ้าน อยู่ดีๆมันจิก็เลือดพุ่งออกมาตามแผลเต็มไปหมด ชายแก่คนนั้นได้ใส่ยาพิษไว้ที่ดาบตอนที่พวกเขาสู้กัน หนอนเสียเลือดในตัวมันจิกำลังอ่อนแอ ทำให้แผลของเขาสมานช้าลง รินจึงรีบวิ่งไปตามหมอ ระหว่างทางรินได้เจอกับชายแก่และถูกจับตัวไป มันจิตามมาช่วย แล้วพวกเขาก็สู้กัน ชายแก่อาบยาพิษที่ดาบอีกครั้ง ถ้าใช้มากพอ มันจะทำให้หนอนเซียนเลือดตาย พวกเขาสู้กัน ต่างคนต่างโดนฟันไม่ยั้ง แต่ในที่สุดมันจิก็แย่งดาบมาได้ และฟันชายแก่ติดต้นไม้ ตัวขาดครึ่งท่อน มันจิรู้ว่าชายแก่ตั้งใจให้มันจิฟัน พอเขาไม่หลบสักนิด ชายแก่บอกว่าเขาเหนื่อยที่จะมีชีวิตอยู่ต่อแล้ว และเขาก็สิ้นใจ ในหมู่บ้านมีแก๊งซามูไรแปลกหน้า ไล่ฆ่าคนของสำนักอิโตริวตายไปสามคน และอ้างชื่อนักฆ่าร้อยศพ ซึ่งอิโตริวคิดว่านักฆ่าร้อยศพคือมันจิ พออาโนสึรู้จึงไปตามมือดีมาช่วย เธอทำงานอยู่ในหอนางโลม รุ่งขึ้นมันจิมาดื่มเหล้าย้อมใจ เพราะแผลของเขายังไม่สมาน รินก็ตามมาต่อว่าที่เขาออกมากินเหล้า ทั้งๆที่แผลยังไม่หายดี ระหว่างทางที่พวกเขากำลังเดินกลับบ้าน ก็เจอกับหญิงสาวที่ยืนดีดพิณอยู่ เธอเรียกให้มันจิมากับเธอ มันจิจึงบอกให้รินกลับบ้านไปก่อน มันจิเดินตามหญิงสาวเข้าไปในตรอก จากนั้นเธอก็เปิดเผยตัวตน เธอคือมากิเอะจากสำนักอิโตริว เธอมาเพื่อจัดการกับเขา เพราะเขาฆ่าคนของสำนักไปสิบสามคนแล้ว แต่มันจิบอกว่าเขาไม่ได้ฆ่า เขากำลังจะบอกต่อว่าเขาฆ่าไปแค่หนึ่งคน แต่ยังพูดไม่ทันจบ มากิเอะก็เข้ามาสู้กับเขา เธอใช้กระบองสามท่อนที่ปลายเป็นใบมีด เธอเก่งมาก จนมันจิต้องดึงปลอกดาบออกหนึ่งเล่ม แล้วเอามาต่อกันให้เป็นดาบสองด้าน แล้วพวกเขาก็สู้กันอย่างดุเดือดเลือดกระเด็น มันจิพ่ายแพ้ให้กับเธอ เขาโดนตัดแขนขาด มากิเอะกำลังจะฆ่าเขาในดาบสุดท้าย แต่อยู่ดีๆเธอก็ยืนนิ่ง ตัวสั่น และพูดขึ้นว่า ยามที่ข้าสู้ ข้าจะลืมตัว และกลัวสิ่งที่ทำลงไปเสมอ ฝีมือดาบของข้านำมาแต่ความโศกเศร้า ตัวมากิเอะเองเธอก็ไม่อยากทำแบบนี้ และตอนนั้นเอง รินก็วิ่งเข้ามาขวาง และพูดว่าเธอจะไม่ยอมให้เขาตายเด็ดขาด เพราะเขาเองก็ยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยเธอ พอมากิเอะเห็นแบบนั้นเธอก็ฆ่าเด็กไม่ลงค่ะ จึงบอกให้มันจิดูแลเด็กคนนี้ให้ดี และเดินจากไป ตัดมาที่บ้าน รินกำลังทำแผลให้มันจิ แผลของเขาสมานช้าลงเรื่อยๆ มันจิบอกกับรินว่าเขาไม่อยากให้เธอเข้ามาเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยเขา ถ้าเธอทำแบบนั้นอีกเขาจะลาออก ฉากก็ตัดมาที่อาโนสึ มากิเอะมาบอกกับเขาว่าเธอฆ่ามันจิไม่ได้ และเธอก็ไม่คู่ควรที่จะเคียงข้างเขา อาโนสึได้ยินดังนั้นจึงรีบเปิดประตูมาหาเธอ แต่มากิเอะไปแล้ว ทิ้งไว้แต่ผมของเธอ รุ่งขึ้น มันจิมาไหว้หลุมศพของน้องสาว ส่วนรินเธอก็ไปเดินเล่นในป่า และได้เจอกับอาโนสึที่กำลังฝึกดาบอยู่คนเดียว เธอจึงปามีดบินใส่เขา แต่เขาปัดออกได้ และถามว่าเธออยากตายหรือไง เธอจึงรีบวิ่งเข้าไปหยิบขวานของเขาที่วางอยู่ แต่ยกยังไงก็ไม่ขึ้น เขาจึงเดินมาหยิบมัน และพูดขึ้นว่ามันเป็นขวานของปู่ข้าที่ฆ่าฆ่าพ่อของเจ้า เพราะแก้แค้นให้ปู่ ตระกูลของพวกเขามีเรื่องบาดหมางกันมานานแล้ว พูดจบเขาก็เดินจากไป ฉากตัดมาที่สำนักอิโตริว อาโนสึบอกว่าเขากำลังจะไปเขาทาคาโอะ ขณะนั้นก็มีคนแอบฟังพวกเขาคุยกันอยู่ ที่หมู่บ้าน มันจิและรินเดินมาเจอกับซามูไรที่อ้างตัวเป็นนักฆ่าร้อยศพ เขาคือชิระจากสำนักมูไกริว เขากำลังจัดการกับคนของสำนักอิโตริวอยู่ จากนั้นเขาก็พามันจิมาเจอกับคนอื่นๆในแก๊ง พวกเขาชวนให้มันจิร่วมมือกันกำจัดอิโตริว พวกเขาได้ส่งคนไปแฝงตัวในสำนักอิโตริวแล้ว ซึ่งนั่นก็คือคนที่แอบฟังอาโนสึคุยกันเมื่อกี้ค่ะ แล้วพวกเขาก็บอกแผนการให้กับมันจิ เช้าวันรุ่งขึ้น พวกเขามาดักรอตามแผน แต่ก็เจอกับอาโนสึตัวปลอม เธอเป็นผู้หญิง ชิระเลยจะข่มขืนเธอ รินก็ห้ามเอาไว้ เขาเลยทำร้ายรินด้วยการต่อยหน้า และเอาดาบขู่ที่คอเธอ ขณะนั้นมันจิก็เหวี่ยงโซ่ตะขอมาตัดมือเขาขาด ชิระเลยวิ่งหนีไป ที่บ้านมันจิ เขาก็ได้เล่าอดีตของเขาให้รินฟัง เช้ารุ่งขึ้น มันจิออกไปซื้อยาในหมู่บ้าน และได้เจอกับคนในแก๊งมูไกริวสองคน พวกเขามาถามหาชิระ มันจิเลยบอกว่าเขาจะยกเลิกข้อตกลง มันจิรู้ว่าพวกเขามาจากรัฐบาล โชกุนต้องการกำจัดอิโตริว และทุกอย่างจะดับไปเองโดยที่รินไม่ต้องแก้แค้น แล้วเขาก็กลับมาหารินที่บ้าน แต่รินหนีไปแล้ว เธอทิ้งจดหมายไว้ เธอบอกว่าเธอจะไปจัดการกับอาโนสึเพียงลำพัง เธอรู้ว่าเขาอยากฆ่าตัวตาย เพราะมีเพียงอิโตริวที่อาจจะทำให้เขาตายได้ แต่เธอไม่อยากเสียมันจิไป พออ่านจบ มันจิก็รีบวิ่งออกไปตามหาริน ตัดมาที่อาโนสึ หลังจากที่มาคุยกับผู้อาวุโสสำนักแห่งหนึ่งแล้ว ระหว่างทางที่เขากำลังจะกลับ ก็มีทหารรัฐบาลมาดักรอเขา ตอนนี้เขาถูกประกาศให้เป็นศัตรูของทางการ อาโนสึรู้แล้วว่าเขาถูกหลอก เขาจึงเข้าไปต่อสู้อย่างบ้าคลั่ง ที่สำนักอิโตริว ทุกคนที่สำนักถูกวางยาพิษในอาหาร และถูกฆ่าตายกันหมด ในป่ารินก็วิ่งมาเจอกับอาโนสึ เธออยากจะฆ่าเขา แต่เขาบอกว่าให้หนีไปก่อนที่จะโดนลูกหลง เพราะตอนนี้อิโตริวเป็นกลุ่มนอกกฎหมายแล้ว จากนั้นพวกทหารก็วิ่งตามเขามาเป็นขโยง รินจึงวิ่งตามไป ฉากตัดมาที่มันจิ ระหว่างทางที่กำลังตามหาริน เขาเจอกับแก๊งของอิโตริวที่ดักรออยู่ จากนั้นพวกเขาก็เปิดฉากสู้กัน มันจิถูกอีกฝ่ายปามีดปักแขน ทำให้แขนของเขาติด เขาจึงตัดมือตัวเองทิ้ง และจัดการศัตรู มันจิสู้อย่างเต็มที่ แต่พวกนั้นมีเยอะกว่า ทำให้เขาโดนฟันแขนเกือบขาด หนอนเสียเลือดแทบจะไม่สมานบาดแผลของเขา เขาขยับแขนไม่ได้เลย และตอนนี้ศัตรูกำลังจะเข้ามาฆ่าเขา ขณะนั้นเอง ยายแก่ได้มาปรากฏตัวใกล้ๆ และถามว่าทำไมเขาไม่อยากตายแล้วล่ะ เพราะรินน่ะเหรอ สักพัก หนอนเสียเลือดก็กลับมาสมานบาดแผลเขาอีกครั้ง มันจิจึงคว้าดาบฟันศัตรูได้ทัน จากนั้นเขาก็เดินไปเก็บแขนที่ขาด และออกตามหารินต่อ ตัดมาที่อาโนสึ ตอนนี้เขาถูกพวกทหารล้อมไว้หมดแล้ว และกำลังจะถูกพวกทหารเข้ามารุม รินที่ตามมาด้วย เธอตะโกนขึ้นว่า พวกเจ้ายังกล้าเรียกตัวเองว่าซามูไรได้ยังไง เขาตัวคนเดียว แต่พวกเจ้ารุมเข้ามาขนาดนี้ จากนั้นพวกทหารก็จะเข้ามาฆ่าริน แต่ในระหว่างนั้นมันจิก็เข้ามาช่วยพอดี และพวกเขาก็สู้กันอย่างดุเดือด อาโนสึเองก็สู้ไม่ถอย แต่พวกทหารมีเยอะเกินไป จนในที่สุดมากิเอะก็เข้ามาช่วย เธอร่วมสู้เคียงข้างเขา ขณะนั้นพวกทหารใช้ปืนยิงมาที่อาโนสึ มากิเอะจึงเอาตัวเข้าไปรับกระสุนแทน และยังวิ่งไปจัดการกับศัตรูต่อ จนเธอสิ้นใจตาย ในระหว่างที่มันจิกำลังต่อสู้ ชิระก็ได้ขี่ม้ามาจับตัวรินไป มันจิรีบตามไปช่วย และฆ่าชิระตายในที่สุด มันจิและรินกลับมาหาอาโนสึ ตอนนี้เหลือเขาเพียงคนเดียวแล้ว พวกทหารตายหมด แต่อาโนสึเองก็ได้มาหลายแผล และพวกเขาก็สู้กันอย่างไร้ปาณี ในที่สุด มันจิฟันจนอาโนสึล้มลง เขาจึงหันไปหาริน และให้เธอมาปลิดชีพของเขาเอง แต่รินก็ฆ่าเขาไม่ลง และจะปล่อยเขาไป อาโนสึจึงลุกขึ้นหันหลังและกำลังจะเดินจากไป แต่อยู่ดีๆ รินก็จะวิ่งเข้าไปแทงเขาจากข้างหลัง อาโนสึจึงหันมาฟันเธอ แต่มันจิเข้ามารับดาบแทน รินตกใจมาก เธอจึงเอาดาบแทงอาโนสึด้วยความโกรธแค้น อาโนสึก็ล้มลงและสิ้นใจตาย ส่วนมันจิเองก็ล้มลงและหมดสติไป รินร้องไห้ที่เขาตายแล้ว และพูดกับเขาว่า ขอโทษนะพี่ สักพัก มันจิก็พูดขึ้นว่า ต้องเรียกว่าท่านพี่ต่างหาก เจ้าเด็กโง่ และเขาก็ลืมตาขึ้น แล้วหนังก็จบลง เป็นยังไงกันบ้างคะกับหนังเรื่อง Blood of the Immortal ฤทธิ์ดาบไร้ปาณี เป็นหนังที่ดุเดือดมากเลยค่ะ พระเอกของเรื่องเนี่ยโดนฟันเก่งมากเลยค่ะ แขนขาดเป็นว่าเล่น ถ้าใครชอบลองไปหาเรื่องเต็มดูกันได้นะคะ และสุดท้ายก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย คลิปนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ